ครับวันนี้พา FC นะครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ หาดบางแสนครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วง มรสุมครับปลายเดือนสิงหาคมครับวันนี้โอ้ได้ยินบ่น้อเสียง นะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับบางแสนครับผม คลื่น แรงมากครับ ครับเดี๋ยวบรรยากาศ หาดทรายสีขาวนะครับ แสงก็บ่ค่อยมี นะครับ ข้ามมาเบิ่งพี่น้อง นะครับ พี่น้องเออ บรรยากาศครับ ผมก็กับมาเที่ยวทำมาหากินกันไป ของหาดบางแสนนะครับ นะครับผม